สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ ใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องการซ่อมนาฬิกานะครับ ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ รู้เรื่องแน่นอนครับ เรือนนี้คือนาฬิกา Rado diastar นะครับ ระบบ Automatic นะครับ ระบบ Automatic อย่างแรกเลยคือ เขาจะไม่ใช้ถ่านนะครับ พอไม่ใช้ถ่านเนี่ย พอเวลานานๆไปเราใช้ไปสัก 3 ปีถึง 5 ปี มันจะเริ่มเดินไม่ตรงนะครับ อาจจะเดินเร็วเกินไป หรืออาจจะเดินช้าเกินไปนะครับ สาเหตุหลักๆ ก็เกิดจากน้ำมันเครื่องแห้ง น้ำมันเครื่องแห้ง หรือจักรเป็นสนิมนะครับ อย่างเรือนนี้ผมก็ทำการ service เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านขวามือที่มีชิ้นส่วนอยู่เนี่ยก็คือจักรเมติกมันเสียนะครับ จักรเมติกมันเสียเป็นสนิมเราก็ต้องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อย่างที่เห็นวิ่งวิ่งอยู่นะครับเขาเรียกจักรกรอกนะครับ ที่หมุนๆอยู่เขาเรียกจักรกรอกนะครับ Rado diastar เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ แล้วก็ คนที่ซ่อมนาฬิกาเนี่ย ก็จะ มี ลูกค้าหรือเพื่อนๆเนี่ยติดต่อถามมาตลอดเลยว่าซ่อม Rado diastar กี่บาท ล้างเครื่อง Rado diastar กี่บาทนะครับ ระบบ Automatic เนี่ยก็อย่างที่บอกแล้วครับว่า 3 ปี 5 ปีต้องล้างเครื่องครั้งหนึ่งนะครับ ขอย้ำนะครับว่าอย่าเกิน 5 ปี บางคนโหใช้เป็น 10 ปีนะครับ พอใช้เป็น 10 ปีก็จะโอ้โหพังเยอะเลยทีเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเม็ดมะยม ยางกันน้ำจากเมติก ฝาหลังตัวเรือนแตกก็มีนะครับ เพราะว่าบางคนไม่ได้ดูแลรักษาเนาะแล้วบางคนเนี่ยก็ได้มรดกตกทอดมาก็เยอะนะครับ Rado diastar เนี่ยอย่างที่ร้านเนี่ยก็รับล้างเครื่องปรับเวลาหยอดน้ำมันอยู่นะครับ ใครที่อยากจะล้างเครื่อง หรืออยากจะปรึกษาเกี่ยวกับการซ่อม Rado ก็มาสอบถามผมได้นะครับ ผมก็ชื่อคุณวีนะครับ เป็นเจ้าของร้าน Watch 2 V ก็มีอยู่ 2 ธุรกิจครับ ตอนนี้ก็มีธุรกิจรับซ่อมนาฬิกา กับธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดูแลรักษานาฬิกานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ใครสนใจอยากจะศึกษาการซ่อมนาฬิกาก็กดติดตามช่องผมไว้เลยนะครับ ชื่อช่องก็จำง่ายๆ คือสอนซ่อมนาฬิกาฟรีนะครับ ให้ search ค้นหาแค่นี้พอรับซ่อมสอนซ่อมนาฬิกาฟรีแล้วก็เลื่อนๆดูก็จะเจอช่องผมนะครับ โอเคประมาณนี้ บ๊ายบาย